งานความเพียรผลิใบครั้งที่ 2 โพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าสู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามแนวทางโรงเรียนคำพ่อสอน
โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อ
กิจกรรมเปิดค่ายสร้างสุขให้ความรักก่อนให้ความรู้ โดยการให้คุณครูผูกข้อมือให้นักเรียนพร้อมกับพูดคุยทักทายด้วยคำพูดด้านบวกเสริมกำลังใจด้วยการยิ้มชื่นชมสบตาสัมผัสสวัสดีทำให้เกิดประโยชน์คุณค่าตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือสัมพันธภาพระหว่างครูกับนักเรียนเป็นไปด้วยดี อบอุ่น
ให้ครูรักเด็ก และให้เด็กรักครู
การพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนด้วยการให้นักเรียนรุ่นพี่ดูแลน้องๆ
มีน้ำใจ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การทำงานร่วมกันอะไรเยอะๆเลยครับ แล้วก็มีความแบบร่วมมือกันอย่างดีครับ เหมือนพี่ดูแลน้องครับ เหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกัน เหมือนกับเราก็ได้ช่วยเหลือน้อง น้องก็มาพูดคุยมาอะไรก็มีความสุขดีครับ
แต่งยังไงก็ได้นะคะ ให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองเลย เพราะว่าสมุดเล่มนี้จะมีแค่เล่มเดียวบนโลก ซึ่งเราเป็นคนออกแบบเอง น้องสามารถนำไปเขียนอะไรก็ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสมุดของเรา
ใช้กระดาษรีไซเคิลในการทำสมุดอะค่ะ แล้วก็ตกแต่งหน้าปกให้สวยงามเป็นสมุดเล่มเดียวของเราอะไรเงี้ยค่ะ เราทำเองเราตกแต่งเองอะไรเงี้ยค่ะ
สมัครใจมาเอง ก็พอมาก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้เพื่อนเยอะประสบการณ์เยอะ อาหารการกินอะไรเปลี่ยนไป แต่ก็ปรับตัวเข้าทันมาก เป็นฝ่ายสื่อค่ะฝ่ายสัมภาษณ์ ต้องสัมภาษณ์คนที่ว่าเราอยากจะสัมภาษณ์ แล้วก็ถามความรู้สึกเกี่ยวกับว่ามาที่นี่รู้สึกยังไง ได้ความรู้จากคนที่ว่าเขามีความรู้มากกว่าเรา อย่างเช่น อาจารย์ที่หนูได้ไปสัมภาษณ์มานะคะเขาก็ให้ความรู้มามากเลยค่ะ เกี่ยวกับการแนะนำเพื่อน เกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดอะไรพวกนี้มีผลต่ออะไรบ้าง ก็จะเอาไปแนะนำเพื่อนๆค่ะ อยากจะมาร่วมอีกแน่นอนค่ะ ถ้ามีโอกาสนะ
การเข้าค่ายครั้งนี้นอกจากจะเสริมหนุนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนแล้ว ก็ยังตรงกับนโยบายเร่งด่วน Quick Policy ของสพฐ.ในข้อที่ 2 คือการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมโดยการศึกษาเรื่องราวในครั้งทรงพระเยาว์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผ่านบทเพลงเจ้าชายภูมิพลแล้วให้นักเรียนฝึกทำของใช้ด้วยตนเองส่งเสริมคุณธรรมประหยัดอดทนและกตัญญู
เกิดเป็นเจ้าชายไม่สบายไม่สบาย อยากจะได้อะไรต้องทำงานต้องอดทน เป็นข้าเจ้าแผ่นดิน องค์ชายภูมิพล
มาจากโรงเรียนบ้านลวงเหนือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยากมาค่ะ เห็นรุ่นพี่มาค่ะ การได้ทำอะไรเองหลาย ๆ อย่าง
อยู่กรุงเทพค่ะ ชื่อออมค่ะเขาให้ทำแบบ ถุงผ้าเขาให้สีเทียนวาดแล้วเขาก็จะรีดให้สี
รู้สึกสนุกครับ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง เช่นได้เรียนรู้เรื่องพวกบุหรี่แล้วเราก็เอาไปให้พ่อแม่รู้ว่ามันไม่ดียังไง
ได้ความรู้เกี่ยวกับสารเสพติด อันตรายของสารเสพติด แล้วก็สุราเหล้าเบียร์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ
เรียนรู้ธรรมะเพื่อเรียนรู้จักตนเองและการควบคุมตนเอง
เมื่อเช้าเรื่อง ธรรมะ
รู้สึกยังไงกับธรรมะ
รู้สึก จิตนิ่งไม่ลนอยู่กับเนื้อกับตัว
พ่อสูบบุหรี่ไหม
สูบครับ
อ้าวแล้วเราจะไปบอกพ่อสักหน่อยไหม
บอกว่า
เ
เลิกได้เลิกนะ ถ้าอยากอยู่กับ ลูกก็เลิกนะ
นอกเหนือจากเด็กๆนักเรียนได้มาเข้าค่ายอบรมคุณครูตัวแทนเครือข่ายที่มากับเด็กๆก็ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนกิจกรรมโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าสู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างไรเราตามไปดูคุณครูกันนะคะ
SDQ นะคะของเด็กของครูของนักเรียนและผู้ปกครอง
มีความสุขความสุขส่งต่อความสุขจากคุณครูสู่เด็กเด็กก็ส่งต่อความสุขไปถึงครอบครัวนะคะ
ให้นักเรียนนะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะอันนี้คือคุณภาพชีวิตของเด็กเลยที่เราอยากมีแรงบันดาลใจมาก
นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกค่ะก็คือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอย่าง
และแล้วก็ได้เวลาที่คุณครูและเด็กๆจะต้องนำผลที่ได้จากการถอดบทเรียนในค่ายความเพียรผลิใบไปแสดงที่ห้องประชุมบุญเกตหอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกันแล้วค่ะโดยมีผู้ใหญ่ใจดีจากองค์กรต่างๆมาร่วมชมผลงานและให้สัมภาษณ์ให้กำลังใจเด็กๆและคุณครูด้วยค่ะ
หลีกเลี่ยงเพื่อนที่ดื่มเหล้าดื่มสุรา
เวรมณีสิกขา
อยากให้พ่อเลิกเหล้าค่ะแล้วก็
ก็เป็นต้นทางของสิ่งเสพติดอื่นๆรวมทั้งสิ่งเสพติดที่ผิดกฎหมายด้วย ก็มีงานวิจัยที่ยืนยันอย่างนั้นคนเยาวชนก็เริ่มจากเหล้าบุหรี่แล้วก็ไปสิ่งเสพติดผิดกฎหมายอย่างเฉพาะแอลกอฮอล์เนี่ยองค์การอนามัยโลกก็บอกเป็นสาเหตุของกว่า200โรค รวมทั้งมะเร็งหลายระบบนะครับ ไม่ใช่เป็นมะเร็งที่ตับอย่างเดียว เป็นมะเร็งได้ตั้งแต่ปากคอลำไส้ไปจนถึงทวารหนัก รวมทั้งมะเร็งเต้านมด้วย ซึ่งอันนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงไทยก็จะไม่รู้ ว่าแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุของ มะเร็งเต้านมได้ด้วย
การที่ลูกๆไปขอกับคุณพ่อคุณแม่ให้เลิกเหล้าเนี่ยมันมีค่ากว่าที่คนอื่นมาขอ เพราะว่าพ่อแม่ก็รักลูกปานดวงใจ เวลาลูกขออะไรเนี่ยพ่อแม่ก็จะให้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ ทำให้ กิจกรรมในการงดเหล้าเนี่ย ดีมากขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณทุกองค์กรที่มาช่วยกันครับ
ขอบคุณคุณครูนะคะ ที่รักหนู ขอบคุณคุณครูนะครับ ที่รักผมบทเด็กดีที่โรงเรียนคำพ่อสอนบทเด็กดีที่โรงเรียนคำพ่อสอนเพราะดอกไม้บานภายใน ดวงใจจึงปริ่งเปรมรักความรักเปล่งแสงออกมาเป็นวาจาภาษาดอกไม้ คือการสื่อสารเชิงบวกคือการมอบดอกไม้ให้กัน ลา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 